สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว ได้เขี้ยวหมูสวยๆมาเลย อันนี้แบบหายากมาก ได้ตันเลยนะครับ ตันแบบไม่มีรูเลย แล้วก็ตรงโคนเขี้ยวนี่ก็งอก เห็นไหมครับ ปกติโคนเขี้ยวเขาจะแบบเรียบๆนะ อันนี้ด้วยความที่เขาเป็นหมูแก่ ก็จะมีความแบบเหมือนแบบถั่วงอกอะ่ะ มันก็จะแบบ <laughs> งอกย้อยๆ หงิกๆเงี้ย ตันสวยเลยครับอันนี้ <coughs> เนี่ยตันทั้งอันไม่มีรูแล้วก็มีงอกออกมาตรงโคนอันนี้คือแบบสวยและหายากมาก อันนี้คือตามตรงตามตำราเขาเลยนะ งอกตันตามธรรมชาติ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับ ใต้คลิป ชิ้นนี้ผมเปิดไว้ 30,000 ใครชอบก็ต่อรองกันได้หรือเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยครับ รับประกันแท้แน่นอน ขายไปหลายอันละ แต่อันนี้นี่ต้องยอมรับเลยว่าสวยจริงแล้วก็ตันสุด งอกสวยๆเลย ถ้าชอบก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ